สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ไลน์ แอปพลิเคชันครับคุณผู้ชมฮะในการที่จะเลือกธีมต่างๆ ที่มีราคาถูกมากๆเลยครับเพียงแค่ ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นเองครับเรามาดูวิธีการเลือกธีมถูกๆกันดีกว่าครับในอดีตที่ผ่านมาฮะธีมจะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พวกนี้อะไรขึ้นไปตลอดเลยครับแต่วันนี้ฮะหากคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกในจุดที่ถูกต้องก็จะสามารถเลือกธีมที่มีราคาถูกได้มากๆเลยครับอันดับแรกฮะให้คุณผู้ชมมาอยู่ที่คำว่าหน้าหลักตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นมาเลือกคำว่าธีมตรงนี้ครับผมรูปร่างคล้ายๆกันแบบนี้ในส่วนของธีมของคุณผู้ชมที่ใช้อยู่นะฮะ เมื่อมาสู่หน้าของธีมครับผมคุณผู้ชมฮะเราจะเจอในแถบเมนูบาร์ด้านบนครับมีคำว่าจัดอันดับใหม่และแนะนำนะฮะซึ่งเราก็จะเจอเจ้าราคาธีมต่างๆเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ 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 ทั้งนั้นเลย รู้สึกมันแพงไปนะจ๊ะอะไรกันตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคราวนี้เรามาลองคลิกดูซิตรงนี้ฮะเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางการหรือครีเอเตอร์ล้วนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ทั้งนั้นเหมือนกันหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะแต่เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาคลิกที่คำว่าแนะนำตรงนี้นะครับผมแนะนำนี่แตะโชะเข้าไปฮะเราจะเจอกับธีมที่มีราคา ห้าสิบ เหรียญเท่านั้นครับราคาเท่ากับสติกเกอร์ธรรมดาที่ไม่ได้ดุกดิกครับและวันนี้ฮะเดิมทีเราเคยแนะนำไปมันมีไม่กี่ตัวฮะคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้ครับถ้าเราเลื่อนมาดูนะครับเราจะเจอกับตัว ห้าสิบ เยอะแยะไปหมดเลยครับคุณผู้ชมฮะตกเป็นเงินก็ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ บาทเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมเลือกใช้แบบโอ้โห สะใจไปเลยครับคุณผู้ชมฮะมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อก่อนซื้อได้อันเดียวเดี๋ยวนี้ซื้อธีมได้สามอันเลยครับแล้วก็แตะเข้าไปฮะคลิกคำว่าซื้อหรือส่งเป็นของขวัญก็ได้ครับเหรียญไม่พอก็สั่งซื้อไปเลยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญแปดสิบเก้าบาทครับคุณผู้ชมฮะเลือกได้ถึงสามทีมด้วยกันในการติดตั้งครับสามารถจะผูกกับ Wallet ก็ได้ฮะสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือก็ได้หลายอย่างครับลองทำสั่งการสั่งซื้อและเลือกธีมที่ชอบๆของคุณผู้ชมดูครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ